โอ้ hello hello นี่ทำอะไรกันเนี่ย เจ้าไดโนเสาร์กับเจ้าคิงคอง เจ้าทำอะไรกันอยู่ ว้า โอ้ย ไดโนเสาร์ อันนี้ คิงคอง นี่นี่เจ้าของ เฮ้ย มีช้างสองตัวสีเหมือนกันเลยทุกคน ดูนี่สิ นี่มีช้างสองตัวสีเหมือนกันเลย ไม่กอดมานี่แล้ว โอ้โห สวยงามทุกคน นี่ เฮ้ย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 เจ้าไดโนเสาร์ ไปนู่นเลยนะ ออกมานี่เลย โอเค เฮ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คอยาว ว้าว นี่มันดินแดนไดโนเสาร์นี่วะ นี่ โอเค โอ้ buffalo buffalo black buffalo โอ้ตัวนี้มาใหม่นะฮะ สีสดใสเลย สีดำ ดูที่จะวิ่งเร็วแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เร็วมากทุกคน ดูสิ ไปนู่นแล้ว ให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จ เอ้ย เย้ย เดี๋ยวเราให้จักรยานวิ่งไปตามดีกว่า ไปตามเจ้าควายกลับมาหน่อยเร็ว ไปนู่นแล้ว เป็นไงทุกคน โอ้โหย มีจักรยานไปตามแล้ว โอเคนี่ เรามี elephant ช้าง ว้าว เอาพี่ช้างไปตามด้วยนะ ไปแล้ว โอ้ยพี่ควายไปนู่นแล้ว ใครก็ได้ไปต่อยตามมาหน่อยนู่นไปนู่นแล้ว โอเค โอเค ทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ